เลือกแล้วใครกันแน่คือเบอร์หนึ่ง เปิด 6 นางเอกถูกโซเชียลโหวตใครเหมาะกับเป็นนางเอกระดับต้นของเมืองไทย เรียกว่าเป็นนางเอกที่ทั้งสวยและมากไปด้วยความสามารถจริงๆจ้าสำหรับ 6 นางเอกสาว อย่างญาญ่าเบลล่าแต้วใบเฟิร์น มีนและใหม่ดาวิกา ซึ่งถ้าใครติดตามก็คงจะทราบว่าทั้ง 6 นั้นเป็นนางเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิง แต่ละคนก็มีผลงานมากมาย แถมแต่ปังๆทั้งนั้นจ้า ทั้งละครพรีเซนเตอร์ งานอีเวนต์ติดต่อเข้ามาแบบไม่ขาดสาย และมีชาวเน็ตเข้าไปตั้งกระทู้ถามว่าทั้ง 6 นางเอกนี้ใครคือหนึ่งของยุคกันแน่นอกจากนี้ยังระบุอีกว่าถ้าพูดถึงภาพรวม ชื่อเสียงบารมีและเรทค่าตัวในวงการ ใครอันดับไหน ก็เรียกได้ว่า 6 คนนี้จัดเป็นตัวท็อปของวงการบันเทิงเลยแหละ งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาตอบคำถามมากมายว่าญาญ่านะ แต่ใหม่ก็ปังมาก ยิ่งละครเรื่องวันทองก็ยิ่งส่งให้นางปังขึ้นไปอีก IG ขึ้นวันละเกือบหมื่น ตั้งแต่ละครออนแอร์หรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าจะเอาภาพรวมตามลำดับที่เรียง เช่น ญาญ่า เบลล่า ใหม่ มองภาพรวมคงเป็นญาญ่าพอๆกัน ไม่ต้องแบ่งใหม่ จำภาพได้คือหนังพันล้าน เบลล่าแม่หญิงการะเกด หรือบอกว่าญาญ่ามา feel ดีทุกด้าน แบบละครหนังเยอะจริง ส่วนกรุ๊ป S รุ่นนี้มีญาญ่า เบลใหม่ใบเฟิร์น อันนี้บวกลบใหม่ดาวิกาด้านละครก็ไม่ได้น้อยหน้า ละครเรตติ้งสูงสูง masterpiece หรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอันดับหนึ่งยกให้กับญาญ่าอยู่แล้ว ด้านพรีเซนเตอร์ ส่วนใหม่เป็นนางเอกหนังพันล้าน ญาญ่าโกอินเตอร์มากๆ เป็นที่ประจักษ์แบบชัดเจน เอาเป็นว่าในแต่ละคนหรือแต่ละคอมเมนต์ก็มีความคิดเห็นในแบบของตัวเองที่หลากหลายกันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางด้านทีมข่าวของเราก็ขอแสดงความคิดเห็นว่าทั้ง 6 คนนี้ทั้งสวยทั้งปังมากๆกันทุกคนเลยค่ะ